สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยว่า แค่เปิดตัวกันได้ไม่นาน ก็ทำเอาแฟนๆลุ้นวันแต่งงานกันแล้วจ้าสำหรับคู่รักคนดังแห่งปี 66 อย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินทรกุล หลังจากเปิดตัว ก็กลายเป็นสีสันของวงการบันเทิง นอกจากแสดงความดีใจกับแอฟและนนกุลแล้ว ก็มีแต่คนแซว ไม่ว่าจะเพื่อนในวงการบันเทิง หรือแม้กระทั่งแฟนคลับของนนกุลและแอฟทักษอรเอง ก็เข้ามาคอยแซวในไอจีกันแทบทุกวัน ก่อนหน้านั้นพี่หนุ่มกรรชัย ก็เผลอลั่นวาจาออกมาว่า ถ้าแอฟทักษอรแต่งพี่ให้ล้านหนึ่งทำเอาหลายๆ คนเชียร์ให้แอฟทักษอรแต่งเลย อยากเห็นคุณหนุ่มเสียเงินล้านแล้ว ต่อมาหมอช้าง หมอดูชื่อดัง ก็ได้เผยคำทำนายดวงความรักของแอฟทักษอรกับนนกุลอีกว่า มีฤกษ์แต่งงาน แต่อย่าให้เกินเมษายนปี 67 จะทำอะไรก็รีบก่อนเมษา ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาในอินสตาแกรมโพลีพลัสจัดให้ ก็ได้ออกมาเผยเบื้องหลังการถ่ายทำรายการสามแซบที่หนุ่มกรรชัยกำลังแซวสาวแอฟอยู่ว่าล้านหนึ่งนะ ซึ่งสาวแอฟก็รีบมาว่าย่อ พร้อมขอสู้กลับพ่อหนุ่มด้วยการถามว่า ถ้าปีหน้าได้1 ล้าน แล้วแต่งปีนี้ได้เท่าไหร่ งานนี้เล่นทั้งทีมงานและพ่อหนุ่มร้องแซวยกใหญ่ว่า นี่เหลืออีกไม่กี่วันจะครบปีแล้วนะ ทีมงานก็แซวว่าแสดงว่าเตรียมแล้ว ซึ่งสาวแอฟก็รีบตอบว่า ปีนู้นปีนู้น จนทีมงานแซวต่อว่า พ่อเตรียมเสียเงินเลยนะ เงินสดเลย และต่อมาทางรายการสามแซบก็ได้เผยตัวอย่างรายการสามแซบที่มีการใบ้คำให้อีกฝ่ายตอบให้ถูก ซึ่งแอฟทักษอรก็ได้คำว่านนกุล ทางด้านพี่หนุ่มก็ใบ้ง่ายมาก โดยบอกว่า แฟนแม่อะ ที่เพิ่งออกข่าวไปเมื่อกี้อะ โดยแม่แอฟก็ตอบได้เต็มปากว่า นนกุลทำเอากรี๊ดกันทั้งสตูดิโอกันเลยจ้า งานนี้แสดงว่าแม่แอฟยอมรับแล้วว่านนกุลคือแฟนแล้ว ว่าแต่แบบนี้ดูท่าไม่ต้องรอ3 ปี ก็อาจจะมีข่าวดีให้ฟังแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย งานนี้ทำเอาแฟนๆรายการ และแฟนคลับที่เห็นคลิปนี้ ต่างก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า พ่อหนุ่มทำดีมากๆค่ะ เป็นแฟนกันแล้ว แม่โดนแกล้งอีกแล้ว ปีนี้เป็นแฟนแล้ว ยอมรับกับพี่หนุ่มแล้ว แฟนแม่อะ แฟนกันเย่ๆคุณแอฟตกหลุมพรางแล้วรอชมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ